สวัสดีครับ ผมแกมนะครับจาก FIXME Clinic วันนี้เรามีเรื่องมาแนะนำให้ฟังกันครับ ทุกคนครับเคยมีอาการบาดเจ็บบริเวณท้องแขนส่วนนี้ไหมครับมันจะเป็นท้องแขนบริเวณที่อยู่ที่กล้ามเนื้อกำมือของเรานะครับ และบางคนเนี่ยจะมีบาดเจ็บตรงนี้ตรงหลังแขนของเราทำหน้าที่ในการกระดกข้อมือขึ้นนะครับ กล้ามเนื้อ2กลุ่มนี้ครับมันเป็นกล้ามเนื้อที่เราพบเจออยู่ทุกวันเลย เราจะใช้มันในการพิมพ์งานนะครับหรือแม้แต่เขียนงานก็ตามนะครับ กลุ่มกล้ามเนื้อตรงนี้มีเยอะมากเลยนะ มีอยู่ถึงประมาณ 19 มัดด้วยกันนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังรวมๆกัน ถ้ามันมีการบาดเจ็บขึ้นมานะครับ เราจะสูญเสียฟังก์ชันในการกำมือนะครับ การเขียนหรือว่าการพิมพ์คีย์บอร์ดไปนะฮะ วันนี้เนี่ยเรามีอุปกรณ์มาแนะนำกันก็คือตัวนี้เลยชื่อว่า NSD Spinner นะครับ NSD Spinner เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในการออกกำลังกายของกล้ามเนื้อด้านฝ่ามือแล้วก็ด้านหลังมือพร้อมๆกันเลยนะครับ วิธีการใช้แบบนี้ครับ เรามองมาที่ตรงนี้นะครับ จะมีปุ่มที่สามารถหมุนได้อยู่ มันจะมีลูกศรอันเล็กๆนิดนึงครับ ตรงนี้ให้เราหมุนไปตามลูกศรนะครับ4ครั้งนะฮะแบบนี้นะครับ 1 2 3 ครับ แล้วก็4นะครับพอเราหมุนมาถึง4ครั้งแล้วนะครับจะรู้สึกว่ามีแรงตึงๆแน่นๆนิดนึงถ้าเราปล่อยเนี่ยจะมีไฟขึ้นมานะครับ เป็นสีแดงแบบนี้ครับนะครับ เราพยายามหมุนแล้วก็เลี้ยงตามไปนะครับ ไฟตรงนี้สีแดงๆเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีฟ้า แล้วก็มีแรงหนืดเพิ่มขึ้นนะครับเริ่มเป็นสีฟ้าแล้วครับ ตอนนี้เห็นไหมฮะ พอเป็นสีฟ้าครับ เราสามารถดูได้ด้วยว่ามันมีแรงความหมุนของมันเนี่ยมากน้อยเท่าไหร่นะครับ จะอยู่แสดงผลที่หน้าจอตรงนี้ครับ นะครับ ลองกดเลยนะครับ มีทั้งหมดจับเวลานะครับ แล้วก็การดูแบบเรียลไทม์ขึ้นมาด้วยกันนะฮะ ถ้าเกิดเราอยากให้มันหมุนมากขึ้นนะครับ เราก็ลองหมุนไปเรื่อยๆนะครับ อีกหนึ่งคุณสมบัติของตัว NSD Spinner นะครับ ก็คือว่ามันเนี่ยจะมีแรงสั่นสะเทือนเกิดขึ้นครับ ซึ่งจากงานวิจัยงานหนึ่งนะครับ เราพบว่าการสั่นสะเทือนตัวนี้มันจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของเอ็นกระดูกได้ด้วยครับ ด้วยความที่ว่าเอ็นกระดูกมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ ความมั่นคงของข้อศอกและข้อมือของเราจะเพิ่มมากขึ้นด้วย เป็นอีกหนึ่งในคุณสมบัติที่การออกกำลังกายธรรมดาเนี่ยทำไม่ได้นะครับ ครับประมาณนี้ นี่ก็จะบอกได้นะครับ ว่าตอนนี้มันหมุนอยู่กี่รอบ อย่างในภาพตอนนี้ก็หมุนประมาณสัก 3,000 4,000 รอบนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นรุ่นพลาสติกนะครับ เราจะหมุนได้ประมาณสัก 25 ปอนด์นะครับ แต่จะมีอีกรุ่นหนึ่งประมาณ 50 ปอนด์เหมือนกันนะครับ สามารถหมุนได้มากขึ้น ทีนี้ตัวนี้เนี่ยมันมีความสามารถในการป้องกันการบาดเจ็บของแขนของเราได้นะครับ เราสามารถใช้เพื่อลดการบาดเจ็บ หรือว่าใช้ฟื้นฟู หลังจากการบาดเจ็บเพื่อกลับไปเล่นกีฬาอีกครั้งหนึ่งได้ครับ ถ้าใครสนใจตัว NSD Spinner นะครับ สามารถติดต่อไปที่ www.bestelixir.com นะครับหรือว่าถ้าเกิดต้องการจะติดต่อข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถดูในแฟนเพจของ NSD Spinner Thailand หรือว่า FIXME คลินิกเวชกรรมและกายภาพบำบัดเพิ่มเติมได้นะครับ มีคนรอตอบให้อยู่นะครับ ถ้ามีปัญหาอย่ารอช้าครับ ลองสอยไปสักตัวหนึ่งที่บ้านนะครับ ช่วยป้องกันอาการบาดเจ็บได้เยอะเลยครับ